มะละกอแครอท tomato พริก garlic กระเทียม มะนาว มาเลยจ้ะเนาะสิพามาตำกันบักหุ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ปลาแดกปลาร้า ปลาร้าสองอย่างผสมกันปลาร้าไหม้ กับปลาร้านางฟ้าด้วยจ้ะเด้อ นี่จ้ะใส่ปลาร้านางฟ้า บ่ได้ค่าโฆษณาด้วยจ้ะเด้อสิใส่ตำกินบักหุ่ง So gonna put chili กับ garlic in here and powder. เอาอันกระเทียมกับบักพริกใส่แล้วก็ตำเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้ก็สิเอาอัน เกลือเทศใส่ กินยังไงเขาก็ใส่สลัดจ้ะเนาะ นิ้วเปลี่ยนบ่ค่อยมักสมปานใดก็จะใส่บักนาวหน่อยหนึง ใส่ขิงแก่ ใส่น้ำปลา ปลานางฟ้า โอ้ย เปิดกดน้ำปลาเนาะ ปลาร้าไหม นี่พี่เอ็มนั่นกินจืดแน่จะบ่ค่อยกินเค็ม ก็ใส่ปลาร้าแค่นี้แหละกับอันนี้ บักหุ่ง ผู้เพิ่นฮู้ก็ฮู้เนาะจ้ะเนาะว่าเฮ็ดจั่งใด ตำเอาผักใส่นำกันนี่นะจ้ะ ม่วนเฮ็ดให้หมู่เพิ่นเบิ่งหมู่เพิ่นพวกหมู่ฝรั่งเพิ่นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็สิ โอ้ยตำมือเดียวจั่งใดเนาะนี่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะว่า ยามตำเสร็จแล้วเนาะจ้ะ คนใส่กันเสร็จแล้วจ้า บัดนี้ก็สิมาเบิ่งเนาะว่านิวบีเอ็มมีหยังมื้อนี้ มาอยู่อั่นประเทศแคนาดาได้10 ปี บ่ได้กิน จักเที่ยตำส้มตำใส่ขาไก่ คนใส่กัน ตำเรียบร้อยแล้วก็สิคนใส่ซั่นตั่วบัดทีนี้ คักแน่แท้น้อบาดซินี่ บ่ได้กินอันขาไก่ตีนไก่ตั้งเป็น 10 ปีอะ ต้มจนว่าเปื่อยจ้าพ่อพี่น้องค่ะ มาเลยจ้า นิวบีเอ็นสิพาไปกินเด้อบัดซินี่ แต่ว่าสิเฮ็ดอันคนละวิดีโอดอกจ้า มันสิอันโดนโพดเนาะจ้าเนาะ